แฮ่สวัสดีค่ะทุกคน รุ้งทรายนะคะ รุ้งทราย Jewel Girls นะคะ เป็น trainee ของวงนะคะ สีประจำตัวก็คือสีส้มค่ะ แล้วก็อัญมณีประจำตัวนะคะก็คือ Orange Sapphire ค่ะ ก็อันนี้เป็นอัญมณีประจำตัวของรุ้งนะคะ สีส้มก็คือแบบสดใสอะเนาะ เออ เราก็ชอบด้วยนะคะ รุ้งทรายก็เป็นคน นิ่งๆนะคะ แล้วก็ยิ้มง่าย ถ้าเจอทุกคนก็จะเห็นรุ้งทรายยิ้มบ่อยๆนะคะ แล้วก็มาทักทายรุ้งกันได้นะคะ รุ้งทรายไม่กัดนะคะ งานอดิเรกของรุ้งนะคะ ก็จะชอบร้องเพลงค่ะ แล้วก็มีทำช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่องก็คือรุ้งสิชานะคะ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องทางการติดตามนะคะที่เพจนะคะ Facebook Page ชื่อว่ารุ้งทราย Jewel Girls นะคะ TikTok นะคะ ก็เป็น รุ้งสิชาเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้รุ้งก็จะขอร้องเพลงให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วย ไปเริ่มกันเลย แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์ เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกัน